8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบนะครับตัวจริงพร้อมสำเนานะครับหนึ่งฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านพร้อมสำเนาหนึ่งฉบับนะครับแล้วก็ใบรับรองแพทย์ตาม ถ้าพี่น้องนะครับที่มาเชียร์ปลอดภัยของท่านนะครับเพราะมีรถเข้าออกนิดหนึ่งขอเดินมาฝั่งนี้นะครับร่มดีนะครับ พี่น้อง
แล้วให้เจ้าที่ตรวจสอบหลักฐานเบื้องต้นช่วยกลั่นกรองอีกครั้งหนึ่งนะการตรวจสอบคุณสมบัติไม่ผ่านอันนี้ก็เป็นต้นนะครับ ก็ความเป็นห่วงแล้ว
วันนี้ในนามของ ศูนย์ประสานงานและอำนวยการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอต้อนรับท่าน ด้วยความเคารพและด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็ขอประทานอภัยที่วันนี้สถานที่ที่เตรียมไว้ต้อนรับท่านนั้น คับแคบไปถนัดตานะครับ ก็ต้อง8:30 น.ก็จะขีดเส้นแดงนะครับ ว่าท่านผู้สมัครท่านใด ได้มาก่อนเวลา8
ที่กำหนดไว้ นะครับว่าท่านผู้ใดจะเป็นผู้ที่สามารถยื่นที่เดินทางมา ก่อนเวลา 8:30 น.ว่าท่านใดจะเป็นผู้ยื่นใบสมัครออก ถ้าตกลงกันไม่ได้ ก็จะมีการจับฉลาก ขออนุญาตท่านผู้อำนวยการครับพอดีเวลานะครับ 8:30 น.
ในข้อที่ 93 และข้อที่ 94 ในข้อที่ 93 ว่าซึ่งเบื้องต้นก็ทราบว่ามีหลายเขตนะครับ ที่ท่านได้มาพร้อมกัน รับ2รับ3แสดงว่าท่านตกลงกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อตกลงกันครั้งที่2ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ซึ่งในครั้งที่2เราจะเขียนเป็นหมายเลขนะครับ ที่มายื่นใบสมัครพร้อมกันหลายเขต ก็จะเรียงลำดับนะครับตามประกาศสท1นะครับสลากครั้งที่2เป็นท่านแรก เจ้าที่จดไว้เลยครับ ได้ชื่อนายสุรพงษ์เล็กสมบูรณ์นะครับ ท่าน ผมจะเปิดให้ครับ เปิดพร้อมกันเลยโอเคครับมีสองท่านเปิดพร้อมกันเลยครับ ท่านเปิดเองก่อนครับ
เบอร์2ครับ
หมายเลข2นะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับถูกแล้วนะครับ พร้อมกันนะครับลุ้นพร้อมกันนะครับ ท่านหนึ่งนะครับท่านสองนะครับถูกต้องนะครับ ท่านกรุณาลงชื่อลงหลักฐานแล้วเตรียมหลักฐานนะครับก็เปิดพร้อมกันนะครับ ท่านที่สมัครมาที่ผมก็โชว์หมายเลขที่สักขีพยานที่เห็น นะครับถูกต้องนะครับท่านนำหมายเลขไปพบ เดี๋ยวผมจะทำหน้าที่เป็นผู้จับสลากรายชื่อ นะครับว่าท่านใดได้ก่อน
2 มิถุนายน 2555 เป็นวันเสาร์ที่ 2 นะครับ ผู้มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 54.5% ครั้งนี้ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งนะครับต้อง